ดีค่ะเพื่อนพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta มา งานปิดโรงเรียนนะคะ ปิดโรงเรียนของ Kindergarten ลูกชาย Tukta นะคะ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวมาชม กิจกรรมด้วยกันได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะพากันเดินมาแล้ว เด็กน้อย ลูกชายฉันอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วโดนลูกชายข่อยผู้น้อยก็มูพ่อพี่น้องเห็นว่าเสื้อขาวๆหั่น มาแล้ว เห็นแม่แล้ว
Good afternoon. <laughs> Welcome to our kindergarten celebration. I am a promise. This group of 17 kindergartners has worked. Here we go.
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมปิดเทอมหรือว่าปิดโรงเรียนของเด็กอนุบาลลูกชาย Tukta นะคะ ก็คือตอนนี้เขาอยู่อนุบาลปีหน้าเขาก็จะขึ้นป.1 แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็พาเด็กร้องเพลงแล้วก็เต้นนะคะ แล้วก็แจกใบประกาศเด็กๆนะคะ เนื่องด้วยเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะ Tukta ก็เลยปิดเสียงเพลงนะ เด็กๆก็พากันเต้นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ <laughs> ลูกชาย Tukta ก็โอ้สนุกมากๆเลยนะคะ
Yep.
โอเค can you show mommy?
It's the love go down, down, down. My praise go up, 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 up. God gives me what I need. God gives me what I need. The love go down, down, down. My praise go up, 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 up. God gives me what I need. God gives me what I need. That's what they.
เพลงแล้วก็ท่าเต้นนี่นะคะ เด็กๆเขาก็ฝึกมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนเลยนะคะ เกือบปีนะคะเนี่ยค่ะ ก็ได้เอามาโชว์วันเดียวเองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แต่โชคดีที่ลูกชาย Tukta นะคะเขาก็จะมาร้องแล้วก็ฝึกอยู่ที่บ้านให้ Tukta เห็นบ่อยๆนะคะ <laughs> เพราะว่าลูกชาย Tukta เขาชอบเต้นแล้วก็ชอบเสียงเพลงค่ะ
His love comes down, down, down. My praise go up, up, up. God gives me what I need. He gives me what I need. His love comes down, down, down. My praise go up, up, up. God gives me what I need. He gives me what I need.
Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Days of the week, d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 ays of the week. Sunday and Monday, Tuesday and Wednesday, Thursday and Friday, and then comes Saturday. Days of the week, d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 ays of the week. January, February, March, April, May, June, July, and August, September, October, November, December.